เดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองของรายการประจำค่ำคืนวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างเรนเจอร์ไฟเตอร์มวยไทยกับยอดหลักหินสิทธิ์พนมทองนะครับหรือว่าสิทธิ์จ่าอุ้มคู่นี้ต่อน้ำหนักกันหนึ่งปอนด์ครับไฟแดงหนึ่งร้อยสิบสองน้ำเงินหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ครับ
ยอดหลักหินนี่โอ้โห ชกเกมตั้งรับตั้งออกแม่นครับ
อ้าวอ้าวมีสะดุ้งให้เห็นเหมือนกันแหละครับมีสะดุ้งให้เห็นทั้งคู่เลยครับอยู่ที่ว่าใครใครจะโดนเต็มเต็มครับ กรรมการจิรศิลป์นี่จ้องเลยนะครับมีสิทธิ์ที่จะนับอ่ะคู่นี้ใครอยู่ใครไปครับ เตะหนักต่อยแรงทั้งคู่ครับ
วัดดวงแล้วครับวัดดวงแล้วครับตอนนี้ นี่ครับแหมประเภทโปกปากปิดบัญชีด้วยกันทั้งคู่มาขยับนี่ครับมาเช็คช่วงล่างไปก่อนยอดหลักหิน โอ้ปกติชื่อหลักหินก็หนักแรงแล้วครับโอ้จะอุ้มมาเติมยอดเข้าไปนี่มันยิ่งหนักยิ่งแรงเข้าไปใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวดูเรนเจอร์ โอ้โอ้ยโอ้ยมาโอ้โหไม่ดีแล้วครับ โอ้โหดูครับอ่ะไม่เป็นไรครับเสียหลักเสียหลักเสียหลักขึ้นมาว่ากันต่อเรนเจอร์เอาเอาคืนแล้วโมโหแล้วครับพี่อาลีเรนเจอร์
เอาละครับเรียกว่าโดนอะไรก็สะดุ้งไปหมดนะครับลงไปนี่กรรมการเรียกขึ้นมาต่อยต่อกรรมการนี่จ้องตาเขม็งเลยนะครับกรรมการโอ้ย เอานับสามนะครับ
อ่ะโดนนับก่อนนะครับกรรมการนับก่อนนะครับ กรรมการจิรศิลป์นับก่อนนะครับ อ่าสู้ต่อได้ครับเอาคืนได้ไม่ได้ครับโดนนับแปดไปแล้วนะครับมาแต่อาการมวยไม่ดีเลยครับกรรมการสับมือชกวิ่งเข้าหาเลยครับเรนเจอร์อ้าวหลุดโดนอีกแล้วครับเอาละครับอยู่มากรรมการยังให้โอกาสครับ
โอ้โอ้ยนี่ครับมาดูครับมาบางทีแกใจร้อนแหละครับมานี่ครับโอ้โหมาที่มาเป็นชุดเลยครับมากรรมการ กรรมการมาบอกว่าให้ไปยืนที่มุมกลางครับมาเหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรครับอาจารย์จิรศิลป์ นี่ครับชี้ให้นักชกทั้งคู่ครับไปอยู่ที่มุมกลางแล้วครับ และ นี่ครับ